ประเทศไทยของเราจะได้รับผลประโยชน์อะไรหลังจากมีข่าวเกี่ยวกับความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวระหว่างไทยและกัมพูชาจะมีเสียงสะท้อนจากพี่น้องชาวเน็ตไทยของเราอย่างไรเกี่ยวกับข่าวนี้ติดตามรายละเอียดในช่วงต่อไปกันครับ สวัสดีครับพบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กันและอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับสารพัดสารพันยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ และสำหรับคลิปนี้เป็นความเคลื่อนไหวที่มาจากสื่อดังของเขมร khmer times ได้รายงานข่าวเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยมีการพาดหัวข่าวว่าประเทศไทยและกัมพูชาจะมีความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวโดยที่รัฐมนตรีการท่องเที่ยวของกัมพูชาจะเป็นหัวหน้าคณะและตัวแทนเข้าร่วมประชุมระดับรัฐมนตรีว่าด้วยความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวแบบทวิภาคีระหว่างกัมพูชากับประเทศไทยครั้งที่สามจัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครโดยมีรัฐมนตรีการท่องเที่ยวและกีฬาของไทยเป็นเจ้าภาพภายใต้ เอ็ม โอ ยู ด้านความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวที่เคยลงนามกันไว้ระหว่างไทยกับกัมพูชาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะมีการหารือแลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวการปรับปรุงแผนปฏิบัติการร่วมว่าด้วยความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไฮไลท์ของความร่วมมือนี้อยู่ตรงที่จะเป็นการประชุมทวิภาคีของคณะกรรมการส่งเสริมการตลาดระหว่างการท่องเที่ยวกัมพูชาและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างภาคเอกชนของทั้งสองประเทศนำไปสู่การจัดตั้งโครงการร่วมมือเพื่อกระตุ้นการไหลของนักท่องเที่ยวและดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติครับนี่ก็เป็นสาระสำคัญของข่าวนี้และเมื่อ Facebook Fanpage asean มองไทยแชร์ข่าวนี้และโพสต์ข้อความว่าไทยเราติดปีกลอยลมแล้วด้านการท่องเที่ยวจะร่วมมือกับการท่องเที่ยวของกัมพูชาไปเพื่ออะไรมีแต่เขาจะมาพึ่งพาเราทวงล้างเราเปล่าๆเดี๋ยวมาทวงบุญคุณอีกว่าเราต้องขอบคุณเขาที่เขาช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยทั้งที่มันตรงกันข้ามและจากข่าวนี้เองทำให้พี่น้องชาวเน็ตไทยของเราจำนวนหนึ่งเข้ามาแสดงความรู้สึกพูดถึงข่าวนี้ไปในลักษณะที่ว่าไทยจะได้ประโยชน์อะไรจากความร่วมมือในครั้งนี้ผู้มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวข้องควรรักษาผลประโยชน์ของคนไทยประเทศไทยในขณะที่กัมพูชาเคลมวัฒนธรรมไทยไม่ว่าจะเป็นชุดไทยอาหารไทยมวยไทยละครเพลงและอีกหลายอย่างความร่วมมือครั้งนี้กัมพูชาจะได้รับประโยชน์มากกว่าเพราะจะได้อาศัยโปรโมทการท่องเที่ยวของตัวเองโดยได้รับความช่วยเหลือจากประเทศไทยเพราะการท่องเที่ยวของประเทศไทยเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงระดับโลกไปแล้วและบางคนยังวิงวอนถึงผู้มีอำนาจหน้าที่ที่เกี่ยวข้องว่าให้ลองฟังเสียงคนไทยดูบ้างเอาล่ะครับเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดมุมมองความรู้สึกจากพี่น้องชาวเน็ตไทยเราจำนวนหนึ่งที่พูดถึงข่าวนี้กันครับเริ่มกันที่มุมมองแรกได้แสดงความคิดเห็นไว้อย่างน่าสนใจว่า รัฐบาลไทยพึงปกป้องประชาชนคนไทยในฐานะตัวแทนประชาชนคนไทยควรรักษาผลประโยชน์ของคนไทยเป็นที่ตั้งหลายสิ่งที่กัมพูชากระทำต่อประเทศไทยทั้งอาหารวัฒนธรรมกีฬาละครเพลงการแต่งกายล้วนแล้วแต่ให้ร้ายกับประเทศไทยรวมทั้งนักท่องเที่ยวไทยที่จะต้องไปพบกับเหตุการณ์ที่ไม่ดีต่างๆในประเทศกัมพูชาแล้วจะยังส่งเสริมให้ประชาชนคนไทยต้องไปพบกับสิ่งเหล่านั้นอีกหรือมุมมองถัดไปกล่าวว่าอยากถามพวกหน่วยงานไทยมากมีคอมเมนต์ตอบกลับมุมมองนี้ด้วยประโยคที่ว่าพวกคุณเป็นอะไรกันคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าเกือบปีคนไทยไม่ได้อะไรแต่เขมรได้ไปหลายอย่างแล้วมุมมองต่อไปแสดงความเห็นว่าสงสัยว่าว่างเหรอไปยุ่งอะไรกับเขมรความคิดเห็นต่อไปได้เข้ามาให้ข้อมูลปัญหาเกี่ยวกับตม.เขมรว่ารัฐมนตรีท่องเที่ยวเขมรประสานกับรัฐมนตรีมหาดไทยสั่งตำรวจตม.ด่านฝั่งเขมรจัดการปัญหาการเรียกเก็บเงินค่าประทับตาใบผ่านแดนให้ได้ก่อนนะนักท่องเที่ยวต่างชาติโพสต์ลงอินเทอร์เน็ตทั่วโลกรับรู้กันแล้วส่วนหนึ่งแก้ไขปัญหานี้ให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปมโนกันต่อนะความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่าการร่วมมือก็จะระบือนามและที่จะตามมาคือของบประมาณสนับสนุนไม่อยากคิดว่ารัฐบาลชุดนี้จะตัดสินใจยังไงคอมเมนต์ต่อไปพูดด้วยประโยคสั้นๆว่ามาดูหรือมาก๊อปเอาดีๆมุมมองถัดไปบอกว่ารัฐบาลไทยเป็นเครื่องมือให้กัมพูชาเกาะเพื่ออาศัยโปรโมทการท่องเที่ยวของกัมพูชากัมพูชาไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรให้กับประเทศไทยมีแต่กัมพูชาเท่านั้นที่ได้ประโยชน์แล้วจะทำไปทำไมในเมื่อการท่องเที่ยวของไทยเป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลกแล้วมุมมองต่อไปแสดงความคิดเห็นว่ากัมพูชาให้พวกเขาผูกติดกับกำแพงหินอย่าให้พวกเขามาหาประโยชน์จากพวกเรามุมมองถัดไปบอกว่าความเขลาอวดฉลาดขี้อิจฉาก็ไม่มาหาเรื่องไทยทำดีๆกับคนไทยคนไทยคงไปเที่ยวเขมรกันเพียบแล้วป่านนี้ความคิดเห็นถัดไปเข้ามาตั้งคำถามว่าอะไรที่คิดว่าไทยเราจะได้ประโยชน์ในเรื่องนี้มีคอมเมนต์เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนี้สองคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์แรกตอบกลับว่าหน้าใหญ่ใจสปอร์ตและธุรกิจที่ราบรื่นและอีกคอมเมนต์ตอบกลับแบบประชดว่าคงแค่ให้ชาวเน็ตไทยอย่างเราท่านได้กินอร่อยหลับสนิทฝันดีอีกต่างหากมุมมองถัดไปแสดงความเห็นว่าทวิภาคีอะไรมีแต่ภาคีถ่วงไทยนะสิความคิดเห็นต่อไปบอกว่าเอามาถ่วงไทยเพื่อฟังเสียงคนไทยก่อนท่านผู้นำมุมมองต่อไปพูดแบบประชดว่าลูกในไส้ต้องดูแลไม่นานมานี้เองก็เพิ่งมากันสำหรับมุมมองนี้น่าจะหมายถึงการที่นายกกัมพูชาเคยเดินทางมาเยือนเมืองไทยเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้มีคอมเมนต์ตอบกลับมุมมองนี้ว่าทำไงได้รัฐบาลเราเป็นแบบนี้และมีอีกคอมเมนต์มาตอบกลับด้วยประโยคสั้นๆว่าเขมรคบไม่ได้ความคิดเห็นถัดไปบอกว่าผู้นำประเทศเขาสนิทกันมุมมองต่อไปแสดงความเห็นว่ากระทรวงก็จะได้ขอตั้งงบประมาณสนับสนุนได้ไงเพื่อพัฒนาเพื่อสัมพันธ์ที่ดีตอบสนองเสาวัฒนธรรมอาเซียนความคิดเห็นต่อไปบอกว่าพอเถอะเลิกคบกับประเทศแบบนี้คบกับเขมรเรามีแต่เสียประโยชน์ ต่อไปเป็นความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปนี้เข้ามาพูดเปรียบเทียบเป็นคำพังเพยของเราได้อย่างเห็นภาพชัดเจนว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่เคยได้ยินคำว่าเอาไม้สั้นไปลันขี้หรือมันจะมีแต่เสียกับเสียอะไรที่มันไม่ดีก็อย่าไปยุ่งอย่าไปเกี่ยวข้องด้วยหนีให้ห่างเพราะมันทั้งเหม็นทั้งสกปรก ครับนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นของชาวเน็ตไทยจำนวนหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่มองว่าความร่วมมือแบบทวิภาคีระหว่างเขมรกับไทยด้านการท่องเที่ยวก็จะมีแต่เขมรเท่านั้นแหละที่ได้ประโยชน์ส่วนไทยแทบจะไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการร่วมมือแบบทวิภาคีกับกัมพูชามากนักแต่อย่างไรก็ตามนะครับประเทศที่มีชายแดนติดกันมีความร่วมมือกันมันก็เป็นเรื่องที่ดีและประเทศไทยก็ให้ความร่วมมือให้การช่วยเหลือกัมพูชามาแล้วหลายกรณีอย่างเช่นการให้การช่วยเหลือทางด้านการเงินกับกัมพูชาการยินยอมให้กัมพูชาเข้าไปศึกษาดูงานด้านศิลปะของไทยและการศึกษาดูงานด้านอื่นๆที่เราเห็นเป็นข่าวกันมาหลายต่อหลายครั้งเราจะเห็นว่าประเทศไทยให้ความช่วยเหลือให้ความร่วมมือกับกัมพูชาในหลายด้านอยู่แล้วความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวแบบทวิภาคีระหว่างไทยกับกัมพูชามีความจำเป็นหรือมีประโยชน์อะไรกับประเทศไทยบ้าง ในขณะที่ประเทศไทยของเรามีการรณรงค์ส่งเสริมสนับสนุนด้านการท่องเที่ยวมาอย่างต่อเนื่องโดยตลอดจนทำให้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยเป็นจำนวนมากตลอดช่วงระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาสำหรับในส่วนของกัมพูชามีนักท่องเที่ยวต่างชาติไปเที่ยวตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากข้อมูลของกระทรวงการท่องเที่ยวกัมพูชาระบุว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติไปเที่ยวกัมพูชาตลอดทั้งปีประมาณ ห้า ล้านคนเศษและในส่วนของประเทศไทยตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเยือน ยี่สิบแปด ล้านคนเศษและข้อมูลอัปเดตจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารายงานข้อมูลตัวเลขล่าสุดว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเที่ยวประเทศไทยแล้วกว่า สิบแปด ล้านคนเราก็จะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มากกว่าไปเที่ยวกัมพูชาหลายเท่า ด้วยจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่แตกต่างกันมากแบบนี้และการที่กัมพูชาเคลมวัฒนธรรมไทยเราหลายอย่างตามที่ได้กล่าวไปแล้วก็คงไม่แปลกใจอะไรนะครับที่ความคิดเห็นของพี่น้องชาวเน็ตไทยของเราส่วนใหญ่ในคลิปนี้ที่เห็นว่าไม่มีประโยชน์อะไรที่ไทยจะไปร่วมมือด้านการท่องเที่ยวกับกัมพูชาการทำโครงการของรัฐบาลต้องใช้เงินงบประมาณแผ่นดินซึ่งส่วนหนึ่งมาจากภาษีอากรของประชาชนคนไทยทุกคนและหากเราเห็นว่าโครงการนั้นมันไม่มีประโยชน์อะไรกับคนไทยและประเทศไทยของเราพวกเราก็มีสิทธิ์ส่งเสียงบอกผู้มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวข้องให้ช่วยดูแลปกป้องผลประโยชน์ชาติบ้านเมืองของเราใช่ไหมครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่ทางสารพัดสารพันรวบรวมมานำเสนอกันในคลิปนี้นะครับชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับประเด็นต่างๆในคลิปนี้ร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองและร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับและสำหรับคอมเมนต์ที่มีคำพูดไม่สุภาพ หรือใช้ถ้อยคำที่รุนแรงต้องมีการปรับเพื่อให้เกิดความเหมาะสมกับการนำเสนอนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป หากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ รบกวนกดติดตามสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องสารพัดสารพันถือเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ และร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ